ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนซอออกให้เป็นไวโอลิน เปลี่ยนผมออกให้เป็นแมนโดลิน หรือว่าเครื่องดนตรีอื่นๆที่มันไม่ใช่เป็น format ของป๊อปอะครับมันก็จะมีความท้าทายอยู่แล้วว่ามีความโดดเด่นเท่าไหร่ยิ่งเครื่องดนตรีเยอะเราต้องแบ่งบทบาทหน้าที่ให้ดีว่าเพลงนั้นน่ะเราต้องการอะไร
เราผ่านเวลาการทำอัลบั้มมา2อัลบั้มเราไม่จำเป็นต้องใส่ความเป็นตัวเองเยอะไปมากขนาดนั้นก็ได้เราอาจจะเล่นน้อยก็ได้หรือเราอาจจะเล่นเยอะก็ได้แต่ถ้าเพลงนั้นมันกลมถือว่ามัน perfect แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราวง
Asia 7
ASIA7 ค่ะ จริงๆ ตอนแรกมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนค่ะ เราทำเป็นวงเฉพาะกิจ
ก็คือจะเน้นเป็นวงเล่นเพลงบรรเลงเป็นหลักค่ะ นักร้องก็จะมีรับเชิญบ้างอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นเพลงที่เรานำมาเล่นส่วนใหญ่ก็จะสำเนียงไทยหรือมาจากเพลงไทยเดิมบ้างมาจากเพลงในละแวกนี้บ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเล่นอ่ะถ้าจะเจาะจงว่าไทยทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เราก็เลยตีรวมๆว่ามันคือเอเชีย สมาชิกนะตอนนั้นก็คือมี7คนเป็นหลักเราก็เลยเป็น ASIA7 ค่ะ
พวกเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ดุริยางคศิลป์มหิดลอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเรียนดนตรีอยู่แล้วมีสาขาแจ๊สสาขาดนตรีไทยคลาสสิกอะไรเงี้ยครับก็เห็นแต่ละคนเอ้ยน่าจะชวนมาทำวงกันก็ชวนมาทำมันเริ่มจากโปรเจกต์เล็กๆก่อนอะไรเงี้ยครับก็ชวนพี่ดิวมาทำเอ้ยพี่ดิวดู enjoy กับการทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับชวนพี่สุนทรมาเขาก็แบบมาต่อเติมเราได้พี่ๆแต่ละคนบูมเองหรือโอมอะไรเงี้ยครับก็มาช่วยเสริมทำให้ไอเดียเรามันเข้มแข็งมากขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นผมถนัดพิณถนัดแคนดนตรีอีสานอะไรเงี้ยครับโยเยก็เล่นซอดงอูสามสายอะไรเงี้ยเขาก็ถนัดเรื่องพวกนี้มันก็เลยเป็นวงดนตรีพ็อปบวกดนตรีไทยที่มีพิณมีซอแล้วก็มีร้อง
ด้วยเสียงก้องก็คำร้องต้องสะกด
เราเล่นเฉพาะเพลงบรรเลงตอนแรกๆครับอยากเป็นดนตรีไทยบรรเลงอะไรเงี้ยครับอาจจะมีเพลงไทยบ้างมี composition ที่แต่งขึ้นใหม่บ้างแต่ว่าเราเองรู้สึกว่าการที่เราจะทำให้ดนตรีแบบเราเนี่ยเข้าไปสู่ในอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นมันต้องมีเพลงร้องแล้วคนที่จะมาถ่ายทอดเพลงร้องได้ดีต้องมีลักษณะบุคลิกยังไงวิธีการร้องแบบไหนสไตล์แบบไหนถึงจะเข้ากับ ASIA7 อะไรเงี้ยครับเจอออยที่หน้าลิฟต์เขาก็ดูกำลังลนๆเหมือนจะรีบไปเรียนอะไรสักอย่างผมก็เดินเข้าไปชาร์จเขาบอกไป ตอนแรกนะครับก่อนที่จะมาถึงเพลงล่าสุดคือเราก็อยาก represent ความเป็นตัวเองนี่แหละครับมีเครื่องดนตรีแบบนี้ดนตรีแบบดุดันโชว์ร้องโชว์ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้เห็นถึงว่ามันมีความน่าตื่นตาตื่นใจของดนตรีแนวนี้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่พอการเวลาผ่านไปเราได้ทำอัลบั้มพวกเราเองด้วยแล้วก็ทำอัลบั้มตอนที่เข้าค่ายมาแล้ว1อัลบั้มแล้วก็กำลังจะเริ่มในช่วงอัลบั้ม2ที่กำลังเพิ่งปล่อยไปเพลงแรกก็คือเพลงเผาเนี่ยมันถูกตัดขอบว่าเพลงมันต้องไปถึงคนหมายความว่า message มันต้องชัดเจนมันต้องย่อยง่ายแต่ก็ยังมีความเป็นตัวพวกเราอยู่เต็มเปี่ยม
ออยตั้งขึ้นมาว่าในวันหนึ่งที่มีคนคนหนึ่งเขารู้สึกว่าแบบเขาไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้วอะไรเงี้ยเรารักเขามากขนาดที่เราพร้อมจะจุดไฟเผาตัวเอง เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างให้เขาได้ไหม ซึ่งตรงเนี้ยพี่เอก็เห็นว่าคอนเซ็ปต์ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงที่จะเอามาทำต่อ
เอามาขยายเป็นเนื้อเพลง จุดไฟเผาเนี่ยหนูว่าเป็นคำที่ไม่ค่อยมีใครใช้จุดไฟเผาตัวเองให้กลายเป็นไฟอย่างเงี้ยมันเป็นคำที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็รวมถึงการดีไซน์ในท่อนสลายในตอนสุดท้ายที่ออยตั้งต้นมาเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆเพลงก็ไม่มีอะไรแบบนี้แน่นอนค่ะก็เลยคิดว่าจุดเนี้ยคือเป็นจุดเด่นในเรื่องของเนื้อเพลง
อืม
โอ้ดนตรีนี่ถือว่ามีความเข้มข้นที่แตกต่างไปจาก ASIA7 อัลบั้มที่แล้ว เราอยากจะเล่าว่าเอ้ยถ้า ASIA7 เป็น Electronic Music กับเนื้อหาเพลงแบบนี้ mood เพลงแบบนี้มันจะต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็เลยเอาความเป็นดนตรี Electronic Music มาตั้ง แล้วก็ผสมผสานกับความเป็น ASIA7 มีความเป็นร็อกอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เครื่องดนตรีไทยถ้าเราสังเกตนะครับมันจะมี เสียงเสียงหนึ่งที่เราไม่ได้เล่นแต่ว่าเราใช้ sample ก็คือเสียงจะเข้พอมีเสียงจะเข้เข้าไปมันก็จะเกิดความมี attack บางสิ่งบางอย่างทำให้เมโลดี้ที่เรา represent ออกไปมันดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอะไรครับ
ความท้าทายของการทำเพลงที่ติดอิเล็กทรอนิกส์ของ ASIA7 นี่มันก็คือว่าเหมือนกับเรามี 8 คนด้วยความที่เป็นวงนะเราก็จะต้องทำยังไงให้มันเป็นดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แล้วอะแต่มันยังเห็นภาพเราทั้ง 8 คนสื่อสารเพลงนี้ออกมาอยู่ด้วยอะเบสกลองพิณแซกหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าพอเป็นดนตรีที่มันเป็น computer music อะครับอิเล็กทรอนิกส์อะความอะคูสติกของแต่ละเครื่องอะมันจะบางลงไปนะครับเพราะนั้นที่ทุกคนได้ยินเพลงเผาเนี่ยคือจุดที่พวกเราคิดว่าลงตัวที่สุดที่จะยังมีความอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ยังเห็นภาพพวกเราทั้ง 8 คนเนี่ยสื่อสารเพลงนี้ออกไปด้วยพร้อมๆกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
คลายเหน็บแล้วสาดส่องแสงสว่างให้เธอบรรเทาความ
มีคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์เยอะมากที่บอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ down ที่สุดของเขาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเพลงเนี้ยทำให้เขากลับมามีไฟอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่ามัน
มีไฟ
success มากที่แบบว่าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นแบบที่เราต้องการจะสื่อสารจริงๆเราได้เป็นไฟเล็กๆน้อยๆให้กับเขาแค่เขาได้ฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ใช่จะต้องเป็นแบบไฟคนรักไฟของเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะเราได้เป็นไฟให้เขาแค่นี้ก็โอเคแล้ว
จุดไฟเผาตัวเองให้กลายเป็นไฟแล้วคงไม่จะคลายเหน็บหนาว
อยากส่งให้ทุกคนที่กำลังหมดไฟในตัวเองอยู่ตอนนี้ละกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่ดูอยู่ ทุกคนที่ฟังอยู่ หรือไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่อยู่ในวงตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือใครก็ตาม อยากให้ทุกคนลองฟังเพลงนี้ดูสักครั้ง ถ้ารู้สึกว่าในชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว อาจจะเหลือพวกเราสัก8คนที่ยังคอยเป็นไฟดวงเล็กๆให้ทุกคนได้ยังมีแสงสว่าง แล้วก็ได้มีไฟในการทำทุกอย่างในชีวิตเดินต่อไปค่ะ